สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจเดชาฟาร์มทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ลูกนกกระทาแรกเกิดกันครับ ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ นกกระทาก็ยังเลี้ยงอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเพิ่ง อนุบาลเสร็จเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เอง นี่ครับพื้นที่อนุบาลที่ทุกคนเห็นอยู่ครับ ก็อาจจะ สงสัยนะครับ สมาชิกที่สงสัยก็ ทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วผมจะให้ดูภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ พื้นที่อนุบาลก็จะเป็น โซนข้างนอกนี่ครับ จะคุมด้วยข้างอันนี้ผมจะประยุกต์ใช้ เป็นไม้พาเลทนะครับ นี่ครับไม้ที่เขาแพ็คลังมาจากโรงงานก็มาทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมให้เขา แล้วก็ใช้ผ้าคลุมครับ จะอธิบาย การอนุบาลลูกนกกระทาแรกเกิดกันเลยนะครับ วันนี้ จะซ้ำกว่าคลิปเก่าแล้วครับ ก็จะมาอัปเดต ให้ชมเพิ่มกันนะครับ ไล่ก็เพิ่งเสร็จเมื่อคืนเองนะครับ พื้นที่อนุบาลนี้ จะใช้หลอดไฟเริ่มที่หลอดไฟนะครับ หลอดไฟผมก็ใช้เป็นหลอดไฟ100 วัตต์นะครับจำนวนก็ ดูตามความเหมาะสมนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นมืออาจจะไม่นิ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วย นี่ครับ หลอดไฟ100 วัตต์นะครับ ผมก็จะใส่อยู่ประมาณนี้ 1 2 ก็ให้ดูฮะถ้ามันให้ความร้อนทั่วถึงนะครับ แล้วแต่ สมาชิก ประยุกต์ใช้เองเลยนะครับ ผมก็ส่วนหนึ่งนะครับ ฟาร์มเล็กๆนะครับ ถ้าสะดวกแบบไหนก็ประยุกต์ใช้กันได้เลยนะครับ ก็จะเตรียมไว้ครับ พื้นจะเป็นปูแกบไว้นะครับ แล้วก็จะเป็น รางน้ำรางอาหารนะครับ ก็ใส่ไว้แล้วก็ ประมาณนี้นะครับไอ้น้ำสีแดงๆนี้ก็จะเป็นน้ำไบโอ B12 นะครับ ให้นกกระทากินนะครับ ก็วางตามจุดนะครับ ที่นก ระยะห่างพอสมควรด้วยนะครับ นกจะได้ไม่แออัดกันนะครับ เวลานั้นก็ ส่วนนี่ครับปัจจัยหลักนะครับ น้ำนี่ก็คือต้องมีอะไรรองด้วยนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมจะใช้หินนะครับ แต่นี่ผมจะใช้เป็นสายยางนะครับ สายยางม้วนขดเอาครับ จะได้ง่ายนะครับ เวลาการจัดการนะครับล้างหรือทำความสะอาดครับมันง่ายครับ อย่างถ้าอย่างนี้ พูดถึงไฟแล้วก็จะไปพ่วงกับเครื่องควบคุมนะครับ นี่ครับผมจะเป็นเครื่องควบคุมอุณหภูมินะครับ ก็ ตัดดับเองนะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนนะครับ ช่วงนี้ผมก็ออกหน้างานต่างจังหวัดนะครับ บ่อยมากเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีเวลาทำคลิปนานมากเลยครับ นี่ครับ ลูกนกอันนี้ชุดนี้ลูกค้าสั่งฟักไว้นะครับ จากลูกค้าจากสุโขทัยนะครับ การอนุบาลนะครับ ก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายด้วยนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปเมื่อก่อนนี้ ก็ฝาก ช่วงนี้นกขาดด้วยนะครับ ช่วงนี้นกกระทา นี่ครับเวลาผิวปากนะเขาจะมากองกันอยู่อย่างเงี้ยเต็มเลยนะครับ นี่ครับลูกนกนะครับ ก็เพิ่งออกเมื่อคืนก็เพิ่งทยอยออกมานะครับ แต่ผมก็เร่งทำพื้นที่อนุบาลนะครับ นี่ครับทำง่ายๆครับพื้นที่ผมเห็นไหมครับ <laughs> ตีเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เอาไม้ดามไว้นะครับ ข้างบนนะครับ ไม่ได้ตอกไม่ได้อะไรนะครับ แล้วก็ เดินสายไฟเอาครับ ทำง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลองไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ครับส่วนอาหารนะผมจะแนะนำอาหารนะครับ อาหารก็จะปั่นนะครับ ผมจะเอาใช้เครื่องปั่นเอาครับ ปั่นให้มันเป็นผงละเอียดเลยนะครับ เพราะว่านกกระทาจะกินไม่ได้เลยครับ อาหารไก่อย่างสำเร็จรูปอย่างเงี้ยให้มาจะกินไม่ได้ไม่ได้ใหญ่นะครับ แล้วก็ จะทำให้คุยกับเขาคุยเขาเขี่ยแล้วก็หก ส่วนถ้าจะเป็นรางอย่างนี้นะครับรางให้อาหารนะครับ ก็หาพวกพลาสติกนะครับ เป็นตาข่ายครับ ตัดเป็นวงกลมนะครับ อย่างที่ผมทำไว้ครับ แล้วก็แปะไว้ไม่ให้นกเขี่ยครับ แล้วก็ประหยัดได้นะครับ ตัดไป นี่ครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ <laughs> ผมก็มาทำคลิปนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปนานมากแล้วนะครับ ชุดนี้ลูกค้าก็สั่งฟักไว้ครับ เป็นนกเนื้อนะครับ ชุดนี้จะเน้นเป็นนกเนื้อ ครับ ผมจะช่วงนี้จะอัปเดตให้ทุกท่านชมเรื่อยนะครับ อันนี้จะเพิ่งอายุ 2 วันแล้วครับ แต่2 วันไม่เต็มเพราะว่าเพิ่งออกเมื่อคืน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับ เพิ่งเจาะออกบางส่วน หากสมาชิกท่านใดนะครับ ที่สนใจเลี้ยงนกกระทานะครับ หรือว่าอยากได้ลูกนกนกสาวนะครับ ก็สามารถสั่งฟักได้นะครับ ผมก็ฟักตามออเดอร์ให้นะครับ นี่มันหนาวแล้วครับ มาอยู่รวมกันแล้วครับเนี่ย ครับ ก็ฝากติดตามเดชาฟาร์มด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ค่อยทำคลิปนะครับ ก็ อย่าเพิ่ง หนีหายกันนะครับ ครับลาไปด้วยภาพนกลูกนกกระทากันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ